สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองเอามือซ้ายถือโทรศัพท์นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองไปปิดไฟให้มันมืด มันจะมีความรู้สึกว่าเราจะเห็นความสว่างจากมือถือเนี่ยเป็นมือที่เราถือ แล้วเราลองทำมือโยกไปโยกมาโยกมือถือให้เหมือนกับที่เขาโยกเนี่ยครับ เหมือนเราถือเหรียญน่ะ แล้วเราก็แกล้งพลิกนะครับ มันเหมือนเราถือเหรียญเนี่ยจริงๆเลย เหมือนเรามีเหรียญเนี่ยอยู่บนมือของเรา แล้วเราก็พลิกไปพลิกมา ภาพสวยๆก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โดยที่ปิดไฟเนี่ยก็ยังมองเห็นเพราะว่ามันเป็นแสงสว่างที่ออกจากมือถือ ซึ่งถ้าเป็นเหรียญจริงเนี่ยเราจะมองไม่เห็นถูกไหม แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่เหรียญจริง มันเป็นภาพออกจากมือถือมันเลยมีแสงไง ต่อให้เราปริ้นลงกระดาษออกมา ถ้าเราปิดไฟในห้องเห็นไหม ถ้าเราปริ้นแผ่นกระดาษออกมา ปริ้นภาพเหรียญเนี่ยลงแผ่นกระดาษ ปิดไฟปั๊บมองไม่เห็น ซื้อเหรียญจริงมาถ้าปิดไฟมองเห็นไหม ไม่เห็น เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า การที่เป็นภาพอยู่ในมือถือเนี่ยมันมีแสงมันเลยสวยนะครับ มา เป็นไงครับเพื่อนๆดู แล้วเราก็โยกมือไปโยกมือมา เหมือน แล้วก็มือถือมันมีน้ำหนักด้วยไง เหมือนเวลาเราแบมือแล้วเราถือเหรียญตัวเนี้ย ภาพใหญ่ๆอย่างเงี้ย เหมือนน้ำหนักเหรียญนะมันเท่าน้ำหนักมือถือ แล้วมันทำให้เรามีความสุขมากๆเลยนะครับ เวลาดูเหรียญตัวนี้ เพลินมากๆเลย โอ้โห สุดยอดครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ใครอยากซื้อก็ซื้อที่พี่เขาได้นะครับ มา เรามาดูกัน คุณพี่เขาชื่อ คุณพี่สมหมายนามไทยสงฆ์นะครับ สั่งซื้อที่คุณพี่เขาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีเหรียญสวยๆ มาให้เพื่อนๆชมกันอีก แบบไม่มีกั๊กที่ช่องนี้แน่นอนครับ